สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามาติดนี่ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ทั้งหมดเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะ อันนี้เราทำเองขึ้นมา นี่มีไฟสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะ อันนี้ของโมดิ XML Solar นะครับ เป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์สุดยอดไปเลย สว่างมากเลยนะ ถ้าทุกคนมาดูกับตาเนี่ย สว่างจริงๆ นี่ สว่างมาถึงนี่เลยนะ ต้นกล้วยนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้มาส่งตรงนี้ด้วยนะ นี่ไม่ได้เปิดแฟลชโทรศัพท์นะครับ นี่เงาผม นี่ เมื่อวานนี้ เราก็ได้ลงคลิปไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เราตัดต้นไม้ไผ่ออกไป แล้วก็ทำความสะอาด วันพรุ่งนี้เราจะเอาเปลมานั่ง มามัดไว้ตรงเนี้ย แล้วก็นั่งเล่นที่ตรงนี้นะครับ ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะครับ พระอาทิตย์ตกก็ตกตรงนู้นนะ อันนี้ต้นมะนาว น้องจอมปลวกมาหา โห สว่างมาก โมดิ XML Solar นะครับ ดูสิ สุดยอดไปเลย ความสว่างพื้นที่บ้านผมนะครับ หลังจากไม่ได้ใช้ไฟมาตั้งนานเนี่ย ใช้ไฟแค่ จ่ายค่าไฟแค่วันละ 200 บาทนะครับ เฮ้ย มันลดไปจริงเลยนะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าหลอดอะไรนะ โคมเหรอ หลอดเต้าเหรอ นี่เป็นโซลาร์เซลล์เหมือนกัน นี่แผงมันอยู่นี่ ปุ๊บ นะครับ นี่คือความสว่างของร้านสุริยามอเตอร์จำกัดมหาชน เขาขายให้ผมแค่ 199 อันเล็ก รุ่นเล็ก แผงเป็นพลาสติกอันเล็กๆ อันนี้เพื่อความประหยัดนะครับ ประหยัด เราก็จนใช่ไหมอ่ะ เออ นี่คือการประหยัด นี่ ประหยัดไฟ ประหยัดตังค์นะครับ สุดยอด มาดูกับตาสว่างมาก แต่กล้องมันไม่ไอ้นี่เฉยๆอ่ะ เออ กล้องไม่ เห็นไหม มือยังขาวกุ้งงิ้งอยู่เลย ตรงนู้นก็มี อันนี้ ในกล่องมันไม่ได้เขียนมาให้ <coughs> นี่ครับท่านผู้ชม มาดูฝั่งนี้กัน เห็นสายตรงนี้ไหม นี่คือแผงโซลาร์เซลล์แบบบางๆ ผมเอามาให้ดู เห็นไหม ตั้งไว้ตรงนี้เพื่อรับแสงอาทิตย์ยามเช้า เป็นปั๊มน้ำทำออกซิเจนให้กับ ปลา นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม สุดยอดเลย อันนี้สว่างมาก รุ่นนี้ 35 วัตต์ กันน้ำ IP67 ครับ ดู สว่างมาก สว่างไปถึงนู้นเลย นี่เงา เราจะเดินไปทางนู้นนะ มีไฟอีกดวงหนึ่ง เป็นโซลาร์เซลล์เหมือนกัน นี่ สว่าง มาดูกับตา จะเห็นแน่นอนว่าสว่างมาก ยามกลางคืนไม่กล้ามาทางนี้นะครับ พอติดโซลาร์เซลล์กล้ามา ก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ ตอนนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยนะ นี่ มีน้องแมว นี่เป็นที่นั่งพักผ่อน จิบกาแฟ ส่วนยามช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมาเล่นที่ตรงนั้นนะครับ มันจะโอเคดีมากกว่า ตอนนี้ก็เป็นแสงไฟที่เราทำเอง และไม่ค่อยจะสว่างสักเท่าไหร่ เมื่อก่อนตรงนี้มันมืดมาก เราก็ไม่กล้าเข้าไป พอติดโซลาร์เซลล์เนี่ยกล้าเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าหมาเห่าเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าไปเหมือนกัน นั่นแหละคือที่มาของเรื่องการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ โอ้โห นี่ติดใส่ครัวครับ อันนี้ไฟตรงเตาอั้งโล่ยังแดงกระเฉียบกระฉอดอยู่เลยนะครับ ก็ต้องมีกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัย หน้าบ้านมีตัวหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยภายในบ้าน เราก็เลยต้องตัดสินใจต้องซื้อไฟโซลาร์เซลล์วันละอัน วันละสองตัว มาติดที่นี่นะครับ <coughs> งบเรามีเท่าไหร่เราก็ อ๋อ อันนี้เราเป็นขาประจำของร้านเขาอยู่แล้ว เขาก็เอานำพวกของเข้ามาให้กับผมได้ใช้งานนะครับ เห็นไหม ไฟถนนสุดยอดไปเลย เห็นไหม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ สวัสดีครับ